คลิปนี้มาเว้าเรื่องราวของอีหล่าน้อยอุ๋งอิ๋งนะคะพี่น้อง ก่อนอื่นกล่าวคำว่าสวัสดีกับพ่อๆ แม่ๆ FC สาวน้อยเพชรบ้านแพงนะคะ FC หล่าน้อยอุ๋งอิ๋งทั่วโลกจ้า FC เพชรแสงตะวัน JO2 นะคะพี่น้อง เว้าเรื่องอุ๋งอิ๋งนะคะพี่น้อง มื้อวานนี้นะคะ แอดเพนฐานะคนอุดรนะคะพี่น้อง แต่ว่าบ่ได้ไปเบิ่งอีหล่าดอกนะคะ เพราะว่าอยู่ต่างอำเภอเนาะพี่น้อง อีหล่าน้อยมาทำการแสดงอยู่ที่อุดรธานีนะคะพี่น้อง บอกเลยว่าเต็มอาญะพี่น้อง ล้นเลยพี่น้อง เพราะว่าบ่มีสังกะสีนะคะพี่น้อง ถือว่าเป็นงานฟรีว่าซั่น สุดลูกหูลูกตาพี่น้องนะคะ วานมาหมดเมืองอุดร <laughs> นะคะพี่น้อง ประมาณนั้น โอ้ย เป็นตาฮักตาแพงพี่น้อง มาในชุดแดง เลิศนะคะพี่น้อง เลิศเลอเปอร์เฟกต์นะคะพี่น้อง ไมค์ก็สีแดงนำเด้อพี่น้อง เว้ย โบก็สีแดง เอาจัดไปนะคะพี่น้อง เลิศค่ะ ณ ตอนนี้ก็พยายามสิจอบสิซ้อมอยู่เด้อพี่น้องเด้อ แม่พญาสายซ้อมบ่ลดละนะคะพี่น้อง หาเทื่ออีหล่าน้อยเพิ่นได้เว้าเรื่องตัวเลขเทิงเวที จอบเบิ่งเอาเด้อพี่น้องเด้อ บ่ว่าจะเว้าอยู่มุมใดก็ต้องซ้อมเด้ อีหล่าน้อยกำลังหมานนะคะพี่น้อง กำลังเฮงนะคะ โอเค ตามนั้นนะคะ ทีนี้มาเว้าเรื่องอีหล่าน้อยนะคะ สำหรับเรื่องราวของการที่สิปล่อยเพลงว่าซั่น เห็นบอสโจเพิ่นโพสต์นะคะพี่น้องว่า เพลงใหม่อุ๋งอิ๋ง ท่านใดอยากจะฟังกะให้ไปในโรงหนังเท่านั้น เพราะว่าเด้อค่ะพี่น้อง เพลงใหม่สิอยู่ในหนังเรื่องคายอ้อนะคะพี่น้อง วันที่ 28 สิงหาคม 68 เพลงนี้บอกเลยว่าขนลุกน้ำตาไหลว่าซั่นเพิ่นว่า พี่น้อง สิบ่แม่นเพลงอีหล่าน้อยยืนซ้อมอยู่หั่นบ่ แม่นบ่พี่น้อง ซ้อมมื้อเดียวแหม เข้าฉากแล้วแหม อาจจะนะคะ อาจจะ เพราะว่าหยัง ได้ยินเพิ่นเว้ากันกับป๋าเอกชัยนะคะพี่น้องนะคะ ตามที่เห็นเพิ่นคุยกันเนาะพี่น้องเนาะ เพิ่นเว้าประมาณว่าจะต้องมีการปล่อยเพลง หลังจากมื้อที่เพิ่นไปพบกับเมเจอร์นะคะ รู้มื้อรู้เว็นแล้วแม่นบ่ จะต้องปล่อยเพลง ให้เพลงดังก่อน ให้เพลงดังก่อนจั่งค่อยจะได้เอาไปเปิด เปิดทุกหน้าเมเจอร์เลย เปิดทุกหน้างานนะแหมพี่น้อง หน้าโรงหนังนะแหม เพิ่นสิใส่เพลงนี้ล่ะ เพลงที่เพิ่นจะปล่อยนี่ล่ะ ไปเปิดอยู่หน้างานเลย แล้วบัดนี้อยู่ในหนังก็สิมีเพลงนี้พร้อม พี่น้องคิดเบิ่ง ว่ามันจะอลังการขนาดใดนะคะ แล้ววันนี้แอดเพนก็เคยคิดเด้ว่า ถ้าจะปล่อยเพลง เพลงก็ต้องดัง ถ้าเพลงดัง เพลงก็จะอุ้มหนัง หนังอุ้มเพลง เพิ่นว่าประมาณนั้น แอดเพนก็คิดในใจได้ว่าต้องอุ๋งอิ๋งเท่านั้น พออีหล่าน้อยปล่อยออกมาเนี่ยต้อง 1 วัน 1 ล้านวิว แล้วดีบ่ดีก็พุ้นแล้ว ติดอันดับโลกพร้อมพุ้นแล้ว แม่นบ่ล่ะพี่น้อง นี่คือโอกาสเด้บาดนี้ ถ้าสมมุติว่าปล่อยเพลงแล้วเพลงดัง หนังก็ดังนำ แม่นบ่พี่น้อง อุ๊ย สุดยอดเนาะพี่น้องเนาะ คายอ้อนะคะพี่น้อง เห็นบ่ แอดเพ็ญลงคายอ้อนะคะพี่น้อง คายอ้อ 28 สิงหาคม อ่านตีลังกาเอาพี่น้องจ๋านะคะ ลงสู่จอทั่วประเทศนะคะพี่น้อง วันที่ 28 ซึ่งสิมีหลาน้อยเฮานะคะ เป็นคนที่บอกว่าเป็นเพลงที่จะประกอบภาพยนตร์นะคะพี่น้อง ว่าจั่งซั้นได้บ่เนาะ ซึ่งเป็นเพลงที่บอกเลยว่าขนลุก ขนลุกน้ำตาไหลนะคะ แล้วบอสโจเพิ่นก็โพสต์อีกเด้บัดนี้พี่น้อง หลังจากบอก FC ว่า ถ้าอยากฟังเพลงนี้ ให้ไปเบิ่งในโรงหนังเท่านั้น เพราะว่าเห็นบ่ ท่านโดนว่ามาอีกแล้วเด้พี่น้อง บัดนี้ ป๊าด ว่าซั่นเพิ่นว่า เพลงประกอบ เป็นเพลงประกอบภาพยนตร์คายอ้อ เพิ่นเว้าบ่ผิดเนาะพี่น้องเนาะ เว้าถูกอยู่เนาะ เป็นเพลงประกอบภาพยนตร์คายอ้อ ที่ม่วนที่สุด โอ้โห พี่น้อง คำว่าม่วนที่สุดนะคะ ต้องยกให้อุ๋งอิ๋งนะคะพี่น้อง 1 วัน 1 ล้านวิว ติดหนึ่งมาแรงประเทศไทย ติดหนึ่งมาแรงยูทูบหมวดทั่วไปพร้อม ติด โอ้ย ไปติดมาแรงเมืองนอกอีกเนาะพี่น้องเนาะ ต่างประเทศอีก เอ้า ติดอันดับใดก็เอานะคะพี่น้อง ตามนั้นนะคะ ขนลุกและน้ำตาไหล แล้วว่านะคะ นักร้องโดยอุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพง คนเดียว เน้นๆ เต็มๆ สะออนเพลงว่าซั่นว่า เพิ่นว่า เพลงนี้ละสิดังอีกแล้วว่าซั่น เปิดอีกแล้วเด้พี่น้อง แง้มอีกแล้วเด้บัดนี้ เห็นปะ นี่คือเพลงที่จะมาประกอบภาพยนตร์เรื่องคายอ้อพี่น้อง ที่อีหล่าน้อยเฮาสินำมาฮ้องนะคะ รอติดตามเนาะพี่น้องเนาะ โอ้ย คันว่าแต่ปล่อยออกมาก็โลดแล้ว แม่นบ่ล่ะ อีหล่าน้อยเฮาฮ้องเพลงใดก็จัดหนักจัดเต็มนะคะพี่น้อง เห็นว่าเพลงนี้จะเป็นเพลงของอาจารย์ยุ้ยนะคะ อาจารย์ยุ้ยจะเป็นคนแต่งให้ ผู้เรียบเรียงเสียงประสานจะเป็นนั่น จินนี่ ภูไท ประมาณนั้นบ่พี่น้อง แอดเพ็ญเว้าถืกบ่ แอดเพ็ญบ่ มันลอยมาเลยพี่น้อง บ่มีในสคริปต์นะพี่น้อง ตามนั้นเนาะ เห็นบ่คะ ล้วนแล้วแต่มากด้วยฝีมือ ทั้งผู้แต่งและผู้เรียบเรียงนะคะพี่น้อง ผู้ใส่ดนตรี ประมาณนั้น อุ้ย เว้ามาแล้ว นี่แหล้วแนวว่าบอสโจลาวคือสิดีใจเนาะ มันหย่อเข้ามาเด้พี่น้อง คือธรรมดาว่าพฤศจิกาธันวาพุ้นเด้ บาดนี้มาลงเดือนสิงหาเด้พี่น้อง เห็นบ่ อีก 7 เดือน ประมาณนั้น กุมภา มีนา เมษา พฤษภา มิถุนา กรกฎา สิงหา 7 เดือนนะคะ นั่นหมายความว่าย่นเข้ามาอีกเท่าใด สิงหา กันยา ตุลา พฤศจิกา ธันวา ย่นมาอีก 4 เดือน สุดยอดนะคะพี่น้อง แต่ก็ยังบ่แน่ใจเนาะพี่น้องเนาะ ว่าภาพยนตร์เรื่องหอบฝัน จะออกฉายหรือไม่นะคะพี่น้อง คอยติดตามซะก่อนเนาะ เพราะว่าหลังจากได้มื้อภาพยนตร์เรื่องคายอ้อแล้ว เพิ่นยังบ่ทันได้เว้าถึงภาพยนตร์เรื่องหอบฝัน ที่มาของอีหล่าน้อย เพิ่นยังบ่เว้าอีกนะคะพี่น้อง ต้องรอกันก่อนเนาะ รอติดตามกันต่อไปนะคะพี่น้อง ถ้าหากว่ามี ก็คงจะ ถ้าบ่คลาดเคลื่อนนะคะพี่น้อง เพิ่นบอกว่าเพิ่นจะปล่อยประมาณเดือนพฤษภานะคะ ซึ่งเพิ่นจะเอาเข้าฉายในกลุ่มปิดนะคะพี่น้อง จั่งใดก็ต้องรอเบิ่งนะคะ นี่ล่ะเขาเอิ้นว่าอีหล่าน้อยเฮาเป็นดาราเต็มตัวเด้พี่น้อง หลังจากภาพยนตร์เรื่องคายอ้อนะคะ ถ่ายทำยังบ่ทันได้แล้วดี ถ้าหากว่าภาพยนตร์เรื่องหอบฝัน ซึ่งเป็นชีวิตประวัติของอีหล่าน้อยเองนะคะพี่น้อง ทั้งก่อนที่จะมาเป็นสาว ที่จะมาขึ้นเวทีสาวน้อย จนมาถึงปัจจุบันนี้ นั่นก็เป็นอีกเรื่องหนึ่งนะคะ และก็มีทาบทามไว้อีกแล้วนะคะพี่น้อง จากทางภาคใต้ก็คือป๋าเอกชัยนะคะพี่น้อง เพิ่นเองได้จับมือกันกับบอสโจไว้แล้วเด้ แต่ก็ต้องรอๆ จักหน่อยนะคะ คงจะเป็นหลังจากภาพยนตร์เรื่องคายอ้อแล้วล่ะนะคะพี่น้อง ก็คือหมอลำกับหนังตะลุงจะมารวมกันเป็นหมอลุง ว่าซั่นเพิ่นว่านะคะพี่น้อง รอติดตามรับชมกันต่อไปเนาะพี่น้องเนาะ ตามนั้นนะคะพี่น้อง ท่านใดที่เข้ามารับชม หากว่าท่านได้กดติดตามนะคะ ฝากกดติดตามนำแน่นะคะพี่น้อง กดไลค์ กดแชร์ กดติดตามนะคะพี่น้อง ส่วนท้ายคลิปบอสโจกับหล่าน้อย ได้ฝากช่องกับแอดเพน ขอบคุณสู่ผู้สู่คนนะคะ เฮงๆ ปังๆ สู่ผู้สู่คนนะคะ สวัสดีค่ะ
ค่ะ อีหล่าก็ขอฝากช่องเพชรแสงตะวัน APJ แหน่เด้อจ้า ฝากกดไลค์กดแชร์และเป็นกำลังใจให้คุณแม่แหน่เด้อจ้า
แฟนๆ ติดตามช่องเพชรแสงตะวัน ค่ะ ABC
ABJ
โอ้ ABC ครับ ฝากกดติดตามด้วยนะครับ